อันเพิ่นว่าเพิ่นเอามาแล้ว1,000ของยาย เพิ่นเอามาหมดแล้วบ่ นับมาแล้วบ่ เหลือนั่นไปเบิ่งเอาไปละ
9 8 8 1เพิ่นออกสามอันไม่เฮ็ดบันไดอันนั้นไปออกสองอันนี้บันได
โอ้จะเป็นงามมื้อแลงไต่เทียนดีงามคัก
จะถอยมัน
เย็นเร็วๆไปทำงานเดี๋ยวไม่เสร็จ มีมาคุกได้ลูก มีมาคุกกันสิลงเออนั่งลงได้นะ
ใส่บัวให้มี
นั่งลงเลยนั่งลง
ได้ดอกได้ไปบ่อยู่เลย ตัวนี้ก็บ่อยู่หลุด
ได้กี่อัน บอกให้เอากระติกใส่มาไหม
อย่ามาเอา
โอ้โหไอตัวเล็กที่ดินเต็มตัว
เอาให้มันเถอะปั๊ม
ไอตัวเล็ก เต็มตัวเลย
ตอนรถพักเต้ เออนั่นแหละที่กำลังโยนพอดี
ฟันชัวร์อ่ะพี่หลอกนะพี่หลอกพี่หลอก
แล้วก็พูดอร่อย200พูดอร่อย90 50 เป็น10ก็99จบเลย
แพ็คหนึ่ง20 บาทใช่ไหม เหลือสองแพ็คพอแล้วนั้นซื้อมา
ดีครับ เพราะว่าหนึ่งก็เป็นการอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆเพราะว่าบางเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดมาบางที่เพิ่นเฮ็ดขึ้นมานี่ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้เห็น เพราะว่าบางครั้งก็บ่ได้เฮ็ดก็บ่ค่อยได้เห็นว่าแต่เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ โดนแล้วแหมก็เพิ่นเฮ็ดสืบต่อเนื่องมาก็เป็นการที่ดี เพื่อให้ลูกให้หลานได้เห็นได้สืบทอดประเพณีไว้ตามที่เพิ่นพาเฮ็ดมา
ก่อเจดีย์ทรายมาทุกปีแต่เพิ่นเริ่มแรกเลยค่ะ แล้วก็เป็น ลูกศิษย์หลวงพ่อหมานตั้งแต่ พระครูชำนิเพิ่นเป็นเณรน้อยน้อยเฮ็ดให้คนได้รู้ ถึงบาปบุญคุณโทษเดะ แล้วก็ลึกซึ้งถึงคุณพระรัตนตรัย
อืม
ของพระพุทธเจ้าเพิ่นอีหลี มื้อเพิ่นสาธยายพระกัณฑ์ไตรปิฎกวันที่26แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
นั่นแหละมีโยมคนหนึ่งเพิ่นบ่เคยเข้ามาวัดเราเดะ เพิ่นอยู่หมู่บ้านนี่ล่ะบัดทีนี้เพิ่นเข้ามาบัดทีนี้เพิ่นกลับไปอุ๊ยนาง เพิ่นคือพาเฮ็ดดีแท้อุ๊ยเพิ่นเฮ็ดจั่งซี้เดะพี่เพิ่นเฮ็ดมาตลอด เฮ็ดได้หลายปีแล้ว แล้วสาธยายเพิ่นสาธยายพระกัณฑ์ไตรปิฎกแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิแปลให้เราฟังแหม
อืม
แปลให้ฟังแล้วเรานี่รู้ คำว่าคำของ บาลีของเพิ่นแล้วเพิ่นก็แปลออกมาชัดเจนเหมือนหงายของที่คว่ำขึ้นให้คนได้รู้แจ้ง อีหลีอุ๊ยสุดยอดเลย
ส่งเสริมพุทธศาสนาเฮ็ด ให้คนได้ขนทรายเข้าวัดครับ ครับก็เชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับว่ามาร่วม ก่อเจดีย์ทรายเพิ่นจัดขึ้นซุปีครับผม ก็ติดตามได้ทาง เพจของวัดเพิ่น เพิ่นก็มีแจ้งข่าวสารอยู่ตลอด
สัมผัสได้ ประทับใจค่ะที่ชาวบ้าน มีความแบบ สามัคคีมาทำร่วมกันค่ะ ควรที่จะสืบสานต่อค่ะ เพราะว่าเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่ ช้านานแล้วค่ะ ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆคนทุกๆรุ่นอายุค่ะ สามารถมา ทำเจดีย์ทรายได้ แล้วเราก็จะได้บุญด้วยค่ะ
โอ้ยเนี่ยสุดยอด
สุดยอดจั่งใดคุณแม่
สุดยอด มันดีกว่าสร้างกฐินห้ากอง ดีตัวพระพุทธเจ้าเพิ่นย่างล้มหัวซักหัวขวมไป ไปบ่มี ที่อยู่ก็เลยไปพ้อทราย
ครับผม
ทะเลเพิ่นก็ไปกวาดทรายกองไว้เป็นเจดีย์ แล้วก็จึงบรรลุ
โอ้ครับผม
มาเฮ็ดเพิ่นมาสร้างซอยเพิ่น เพิ่นบ่ทันมีหยังดอก มาแสดงธรรมยอดพระไตรปิฎกนำเพิ่น
โอ้
จึงได้จับได้ดีอายุมั่นขวัญยืน
เอา
เจ็บไข้ได้ป่วยก็บ่มี มาร่วมงาน ทำ กุศลครั้งนี้ขอให้มีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มี มีแต่ความสุขความเจริญให้ร่ำรวยๆทุกๆคนเด้อ ลูกหลานก็ดี
ขอเจริญพร พุทธศาสนิกชนทุกท่าน วันนี้เป็นวันมีความสุข อีกวันหนึ่ง วันที่วัดสันติวิหารได้ประกอบ กิจเรียกว่าบุญใหญ่บุญญกิจอันใหญ่คืองานก่อพระเจดีย์ทราย 84,000 องค์ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา วันนี้ได้รับความร่วมมือจากพุทธศาสนิกชน ซึ่ง มาจาก หลายที่ สารทิศเหมือนกัน ทุกทั่วสารทิศต่างคนก็ต่างมุ่งมาแม้ว่าจะ ไม่มาก ถือว่าไม่มากสำหรับที่จะก่อเจดีย์แต่ก็มาด้วยความภาคภูมิใจ แต่ก็ มากสำหรับงานวัดสันติวิหารถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ทุกท่านก็ต่างมุ่งมากระทำประกอบกิจให้สำเร็จ บางท่านมาจากต่างจังหวัด ก็รีบกลับ ก็ขออนุโมทนาก็ก่อไว้แล้วก็รีบกลับอาตมาก็ไปรับ พระเจดีย์ทรายเสร็จก็ส่งกลับทุกคนก็มีความสุข ได้เห็นความร่วมไม้ร่วมมือเห็นพลังความสามัคคีความมุ่งมั่น ในอันที่จะก่อบุญนี้ให้สำเร็จก็ขออนุโมทนา อาตมาภาพมีความ ปิติมีความชื่นชมในพลังแห่งศรัทธาต่อคุณงามความดี ของชาวพุทธ ที่เห็นคุณค่าของ วัฒนธรรมการบำเพ็ญบุญแบบโบราณด้วยการก่อพระเจดีย์ทราย สิ่งที่เห็นก็คือหนึ่งละ ความสมัครสมานสามัคคีมีใจเป็นอันเดียวกันสอง ความตั้งใจความมุ่งมั่นความเพียรพยายามที่จะทำให้บรรลุผลสำเร็จ แม้ว่าเรายังก้าวไม่ถึงครึ่งทาง เจดีย์ทรายวันนี้ยังไม่ถึง 10,000 องค์ต่างคนก็ต่างทำแต่ว่าเราจะไม่หยุดเราจะทำให้สำเร็จแม้ว่าจะ อีกไกล แค่ไหนเพียงไรก็ตาม แล้วก็ท่านที่อยู่ใกล้ ในรัศมีสัก2 ชั่วโมงในการเดินทางเนี่ยท่านยังสามารถมาทัน มาร่วมกันทำบุญได้ก็ขออนุโมทนาขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มีส่วนร่วม ในงานบุญใหญ่ครั้งนี้ขออานุภาพบุญอันเกิดจากการก่อพระเจดีย์ทรายจงแผ่ไปถึงเพื่อนมนุษย์ทั่วโลกให้มีความสุขและขอผืนแผ่นดินไทยจงร่มเย็นภายใต้พระบรมโพธิสมภารแห่งองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม
ศรัทธาว่าจะทำการใดกับเจดีย์เอกได้เนี่ยที่ถุงสีฟ้าเนี่ย จะยังไงเนี่ยเดี๋ยวพี่หิ้วไปด้วย ช่วยหน่อยขอบคุณ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ฮะ
ครับผม 83,000แล้ว
เอาไปแจ้งหนูนะได้83,000แล้ว ได้ละเต
83,000แล้วครับ
โอ้คนก็ใหญ่แล้วเที่ยงคืนอีกแล้วว่าให้แล้วเที่ยงคืน 84,000
ได้เท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้แจ้งข่าวนะคะ 84,752 กองที่แจ้งความประสงค์นะคะ แต่ว่าไอ้ที่ยังไม่แจ้งอีกเยอะ
เราเบาๆนั่นละนั่นน่ะ ไป ยังไงยางไปเถิด มันจะไปเหยียบของเพิ่น ที่ไปเหยียบของเพิ่น ฮะ
จักเหยียบ จักตอนแล้วก็ไม่รู้
4 3 12 12 120 120ก็30 150
โอเคนะครับ งานก่อพระเจดีย์ทรายนะครับ วัดสันติวิหารตำบลธงธานีอำเภอธวัชบุรีจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับ ช่วงนี้นะครับมองนาฬิกานะครับ 5:25 น.นะครับ ยอดก่อพระเจดีย์ทรายทั้งหมดนะครับ ในบริเวณพื้นที่วัดณปัจจุบันนี้เวลานี้นะครับ 84,000 กว่าแล้วนะครับ เกินไปแล้ว นะแต่ตอนนี้หลวงพ่อนะครับท่าน พระครูชำนินะครับ ท่านเจ้าวาดวัดสันติวิหารท่าน ให้ญาติโยมนะครับก่อเจดีย์ทรายต่อ นะครับ ให้เกินไป นะครับให้เกินไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่ายังมีพื้นที่ว่างอยู่นะครับ ตอนนี้ นะครับก่อให้เต็มพื้นที่เลยนะครับ สาธุนะครับ
ผมไม่รู้ก็จะเสียบอะไรแล้วแทงเรื่อยๆมีตรงไหนก็เสียบเข้าตรงนั้น
ข้าวเดียวครับนี่ มันจะพอได้เงินคืน วันนี้ออกสองตัวดิแต่ตัวนี้บ่ ได้ค่าจักบาท
สาธุ ท่านทั้งหลาย
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ได้บ่แบ่งกันเนาะ
เจดีย์ทราย สำเร็จแล้วหรือยัง
สำเร็จแล้วค่ะ
สำเร็จแล้วหรือยัง ได้จำนวน 84,750 ก็น่าจะเพียงพอ ขอ ทางพระคุณเจ้า ถ้าเรียบร้อยแล้วก็ ขอนิมนต์เข้ามาสู่ มณฑลลานพระเจดีย์
นั่นแหละอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวพี่วันเขาทำชนวนให้แม่อยู่ค่ะแป๊บนึง นั่นแหละพี่วันเข้าไปเลยเออนั่นแหละถูกต้อง อย่าใส่รองเท้าค่ะเวลาจุดเทียน อย่าเดินอย่าเดินอย่าใส่รองเท้า เอาถอดเอาเลยค่ะ
นะครับ นิมนต์ได้ หลวงพ่อไปเลย อันนี้ได้ละ ตะวันออกเวียนทางทิศไหนก็คงจะมีแต่ทองมารองรับ เหนือใต้ออกตกพบแต่ทอง พบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง 2 หรือ 3 3ค่อยๆขึ้นนะ ทนพิธี เราจะอยู่โดยรอบให้พื้นที่บริเวณพระเจดีย์ทรายเป็น พื้นที่เฉพาะ เป็นทะเลเจดีย์ทราย เราซึ่งตั้งใจมานาน กว่าจะมาสำเร็จในวันนี้ ทุกท่านต่างคนก็ต่างผ่านอุปสรรค ชนะหมู่มารมาจนกระทั่งวาระวันนี้